เหมือนไม่พออีกข้าง ยิง
ยิงได้ด้วยนานี้
ดูดคีดูดคีแล้วพลังมาเป็นของกู28
บวกพลังบวกคี
2คี
ไม่กะเข้า
シミはないよってないよ来ないよって歪んだ世界の全面直してて。
สวัสดีครับมาพบกับช่อง TR Channel อีกเช่นเคยครับผมวันนี้ อยู่ในคลิปของ VCV 06 ของShadow Paladin กับDark Irregular เดี๋ยวโดนส้นตีนกูไอสัตว์
ไม่เปลี่ยน
ก็เป็นไงก็ติดตามรับชมได้ครับผม เดี๋ยวเราส้นตีนนะผม เอาวิธีไหนดิ กิฟโคลินเขาเรียกว่าอะไรนะมือกระจอกไปนะอันนี้กิฟดำ
เอาไปมึงไปสลับกันเอาสิเอาขาวดำให้มึงเลือก
ขาวดำครับผม กิฟหนึ่งพื้นดำกับกิฟหนึ่งพื้นขาว
เอาหน้าดำแล้วกัน
หน้าดำมา
เพราะว่าเรามาตีมดำ
อันไหนครับผม
อย่างนี้นะเอาอย่างนี้เหมือนกันนะ
ไปไหนครับผม
เปิดรับคำทำนายครับ
เอาตรงนี้เลย
เดี๋ยว
เดี๋ยว ไอเนี้ยดำ
หนึ่งสองเก้ากูเนี่ยดำ เส้นโจการครับ ผ่านครับ
Yellow Bolt
กูไม่รู้ทำอะไรได้
ไอ้เสื้อชาร์ทิกเกอร์จวนหนึ่ง
ชี้พลังปะ
บัตดาไอ้เหี้ยบัตดากูไปแล้วไอ้เหี้ย เปิด7ครับ
มอเดสขึ้นมือ <laughs> มีตัวเดียว
งูใดหรือบาดาก็ได้ขึ้นมือ เอาตัวไหนขึ้น
ก็มันมีตัวเดียวไง
บึ้ม
อือฮึ
หมื่น
5,000 5,000 5,000ไม่ออก
18
เข้าเลยเข้าเลย
11
โอ้
20ผ่านครับ
โอ้โหแดมไหลรัวๆฮะ
แล้วเป็นเอ็มเบลมโอชาร์จ2ครับ
โดนทิกตัวหนึ่งครับ
ตัวทิ้งตัวหนึ่ง
สกิลของเยลโลโวนะใช่ไหม
ไม่รู้จัก
ฮะ
เอ็มเบลมไปเลยสกิลเอ็มเบลม เลิกตัวมันเองเนี่ยแหละ ใบเดียวกูเอาตอนนี้
เดี๋ยวกูเอา เทคทำอะไรเอ็มเบม
หาเหมือนหาชื่อเหมือนที่เหมือนกับยูนิตเลิกตัวมันเองได้
มันน่าจะไปเล่นกันไอเนี่ยเฮียวกาเนาะ
อืม
เออ
ยังแม่งไปกันได้นะดูทรงนะ
ไอ้กี่โวกไง เกี่ยวกับ
เยลโลโบไป
โลโบ
คุยไปแล้ว 5ใบ เยลโลโบ
มันบวกพลังด้วยเหรอ
บวกสิจ๊ะเมื่อตีเกียร์2สูงกว่าเล่นไหนก็ได้ตีนี่โซชาบวก5,000 12
แบนเท่าไหร่
แวน17เอ้ยแวน9,000เหมือนเดิม
ไอออครับผม เจอเขาไอมิด
ผ่าน
อันนี้ Excel นี้ Excel นี้ Excel
อีกแล้ว Excel อีกแล้ว
คือแรกชัดไอชาโดกับพาลาดินจะเป็นสาย Excel
skill ครับเกรด3 soul blast
เอาเกียร์สองขึ้นมือ
คิดก่อน กูเล่นตัวนี้ก็ได้เพราะจะได้ damage แต่อันนี้ก็ได้ search ไงเพราะฉะนั้นเราจะเล่นอะไร
เสิร์ช
search ก็เหี้ยแล้วกูเล่นตัวนี้ทำ damage มาครับ
ปีกดำ
ไปที่2ของฉัน
เอ้ยมึงมีปีกดำเหลืออยู่ใช่ไหมเว้ย
มีของ04จน
ปีกดำมันไม่พออ่ะเอา04สวัสด
บวก 1
โอ้ เจ็ดอันแอมจริง
มือเหลือ5
เช็คเป็น7
อ่ะ13ก่อน
ของ
40 25ขอ20,000
25ครับผม20,000
40
เออ20 30 40ใช่ 42ที่
ผ่านเลย
PG ไปเลยวะ บลูฟ้ามาละ โอ้เลือกโปรเทคหนึ่งนะไม่ได้โปรเทคสอง
คุยกับใคร
คือคุยกับกล้องคุยกับกล้อง
หรอเสียงเบามากเลย
บอก เจ็บคอเริ่มเจ็บคออยู่
อ้าวเชี่ยโควิดไปงานแล้ว
ไม่ไอ้อะ พออาคารมันก็เริ่มดีขึ้นอ่ะ คอแห้งคอแห้ง
ขออนุญาตครับ
อืม
อ๋อต้องโซชาร์จด้วยเวลาตี
มาครับ นี่เป็น ไอสลิปไอเพย์แมทอาชนะกูไม่รู้นะของสลิปเก่าหรือใหม่นะอันนี้ใครรู้ก็บอกได้นะ แต่โมเดลของใหม่แน่นอน
คุยกับใคร
ไปถึงพูดคุยเฉย
เมื่อบูทหรือเมื่อโจมตี
ไม่โจมตี
โจมตี
อ๋อแต่ก็ไม่ได้
เทคเกิดเรีย
อืม
บูฟาส
เอาบูฟ้าก่อน
หาตัวไหน
โอ้โห ได้จัดจัด ตัวตัวตัวหนึ่ง อะไรคิง
โอ้ไลฟ์คิง
หรืออีกชื่อหนึ่งชื่อว่า
อ่ะ
น้อง LNK
เอา N C O N
เอาซะ
N L K ดิ
เออ NLK
NKL
แต่เขาก็จะเป็น M K อ่ะ
ไม่เป็นไรไป
หิวหิวเฮีย
เก็บคนด้วย
เข้าโซ
หนึ่งใบคว่ำ
หนึ่งใบโปะคว่ำจากนั้นเคาน์เตอร์ชาร์จ
นี่มัน Angel Fitter
เดี๋ยวนะ
ครับ
ตัวไหนดีวะ ตัว นี่ดิ อันนี้ก็ความ
หนึ่งใบปกขอดูด้วยนะครับหนึ่งใบปก
ใบโปะคว่ำ จากนั้นเคาน์เตอร์ชาร์จสแตนด้วย
อ้าวมัน counter charge มัน counter charge เหรอ
ได้เขาได้ชาร์จ
อ๋อ
เหมือนไม่พออีกข้าง ยิง
ยิงได้ด้วยนานี้
ดูดคีดูดคีและพลังมาเป็นหมด28
บวกพลังบวกคี
2คี
ไม่กาดเข้า
โอ้โหบอด
ฮิวพลังแวนเจ็ดหนึ่ง
เข้าวะไม่เข้า
ผ่านเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเข้าวะ14 22ไม่เข้าอยู่
เท่าไหร่ กู23เทิร์นจุ ไลครับโมเดลแฟนทอมอิเมจินารีกิฟฟอร์ด บัตดาครับอิเมจินารีกิฟฟอร์ด คอทับเกตหนึ่งสกิล ดูดเข้าโซ
ไม่ทันนะไม่ทันชาโดว์จริงด้วย
อิเม จินารีกิฟฟอร์ด Battle Phase 20ครับแวนขอหมื่น18ครับบันดาลลุกบวก1
แต่การที่ลงนี่แบนต้องเป็นเกรด3เท่านั้นนะ
First check second check
บอร์ด
อ่ะ ลืมเลย2คลิก
เฮ้ย
อยู่รอดอยู่รอด
เดี๋ยวนี้มี
ตายตายครับผม
เฮีย
ก็จบ
แม่งเร็วแรงเกินไอ้สัส
แต่ เพียงเท่านี้ก็ผมซึ่งเป็นของ
ขี่ติดด้วย
ไอ เขาเรียกว่าอะไรวอเตอร์ฟอลแล้วกัน
Waterfall เฮียมันชื่อ Waterfall เหรอ
ก็วอเตอร์ฟอลชาโดไง
แดนเจอร์หลัง
วอเตอร์ฟอลชาโดไง
ครับ Waterfall ครับ
นึกยังไงวอเตอร์ฟอลชาโดแบบมีเงื่อนไข
ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณไป
ขอบคุณสปอนเซอร์ช่องเราอย่างร้านมอนิเตอร์การ์ดช็อปของผมที่
ทำหน้าที่มั่ง
ให้ช่องเราอย่างเป็นทางการ ซึ่งตอนนี้ก็มีเปิดทีของ TD09 ครับผม
ชินเนมอน
ของคุณชินนะคุณชิน คือ
ชินไหนชินกาก้าปะ
ฮะ
ชินบัดดี้ไฟ
ฮะ ฮะ
อ่ะไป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 ต่อต่อต่อเลยต่อเลย
อ่ะต่อเดือนหน้าต่อเลย
ก็เดือนหน้าก็เป็นของBT06 ของ ไอเหมือน CP แล้วแต่บางตัวก็ไม่มีใน CP ก็จะมาลงใน BT แล้วก็กลุ่มฮาก็จะเป็นของไอ้นี่
อ้าว ลืมแบงค์ดีมเหรอลูก
แบงค์ดีมด้วยแบงค์ดีมด้วย
เอาละขายของไม่เป็นละ
อืม อืม
นี่กูไม่ค่อยสนใจไง
พูดแทนไปพูดแทน
โอเคก็เป็นทางด้านของแบงค์ดีมนะครับเดือนมกราจะเป็นแบงค์ดีมกับ BT06 แล้วก็ เดือนกุมภาจะเป็น CP07 นะครับจะมี Genesis โลวาเกปเปอร์นูบาทามาแองเจิลฟิเตอร์ครับผมก็ไปติดตามกันได้เลยไปตามกันได้
โอเค
เชิญครับ
กูบายทุกคน
แค่นี้บ๊ายบาย <laughs> ตัดคลิปอย่างนี้เลย
มึงไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพวกเราช่อง TR Channel หน่อยเหรอครับแล้วค่อยบ๊ายบายครับ
แล้วก็
อ่ะโอเคเวฟพูดแทนแล้วไป
โอเค
これは君の人生。それは答え。